บริเวณข้างล่างปราสาทนะคะทุกคน จะเป็นหมู่บ้านนะคะ จะเป็นทางลงนะคะ อุ้ย ภาพไม่นิ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ อยู่ติดทางนะคะ สมัยโบราณโบราณสมัยแต่ก่อนก็คงจะมีประวัติของเขานะคะทุกคน จะเขียวชอุ่มนะคะ แดดก็จะออกนะคะ ก็จะส่องสะท้อน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเมืองข้างล่างนะคะ ตึกราใหม่ๆเขาก็จะผสมนะคะ ผสมบ้านเก่าๆนะคะทุกคน ทางข้างล่างก็จะเป็นสถานีรถไฟนะคะ ที่พี่ณีขึ้นมาจากโลซานนะ เป็นสถานีรถไฟนะคะข้างล่าง ก็มีรถไฟกำลังมาพอดีเลยค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นกล้องนะคะทุกคน กล้องส่องดูนะคะ กล้อง <laughs> ส่องดูเมืองนะคะ ไม่ใช่ว่าดู อะไรนะคะ ดูข้างล่างนะคะ <laughs> การที่ เจ้าเมือง ทุกเมืองนะคะ ที่จะ มีปราสาทนะคะ อยู่บนเขานะคะ จะ ได้มองเห็นข้างล่างนะคะ ก็ลองนึกภาพเมื่อสมัยก่อนนะคะ ก็คงจะไม่ได้เป็นอย่างนี้นะคะ คงไม่มีถนนหนทางนะคะ อันนี้ก็เป็นเมืองสวิตเซอร์แลนด์นะคะทุกคน ก็คงจะไม่มีถนนหนทาง ไม่มีบ้านเยอะๆอย่างนี้นะคะทุกคน เราก็นึกภาพนะคะ ถึงสมัยก่อนนะคะว่าการขึ้นมานะคะ เขาก็ต้องใช้เกวียน ขี่ม้า ขี่งัว ขี่ควาย <laughs> ขี่ <laughs> ขี่หลังคน <laughs> ภูเขาอะไรแต่อะไรนะคะ พี่นียัง พูดไม่เป็นนะคะ <laughs> ยังไม่ได้เรียนรู้เลยค่ะ ว่าบ้านเมืองเป็นยังไง เขามีประวัติมาอย่างไงนะคะ ตอนนี้เราก็ได้แก้ชมก่อนเนาะ แล้ว พอพี่นีได้เป็นยูทูบเบอร์ ได้ ได้เป็น YouTube คนรู้จัก มีชื่อเสียง แล้วเรามาเรียนรู้นะคะ เพราะพี่นีประสาทไม่ค่อยจะดีนะ ชอบ พาชมปราสาทนะคะ แต่ไม่ชอบอยู่ปราสาทนะคะ เพราะตัวเองก็เป็นปราสาทนะคะทุกคน เราจะทำยังไงนะที่เราจะสามารถ ไป ตรงชนบทได้นะคะทุกคน เพราะว่าถ้ามีรถก็จะดีนะคะ แต่ว่าพี่นีจะพยายามนะคะ เพราะว่า มาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ ก็จะมีเด็กมาเล่นนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เห็นไม้ไม้นั่งไหมคะ ก็ยังเหมือนเก่าแก่อยู่นะคะทุกคน โอ้ย ลมก็มาอีกแล้วนะคะทุกคน ลมก็มาอีกแล้วนะ หมุนนะคะหมุนค่ะหมุน อุ้ย บรรยากาศนะคะ แต่มันมีแดดนะคะ แต่มีลมนะคะ มาสักพักนี้หนาวมากนะคะทุกคน พี่นีก็จะจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ทุกคน ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้พี่นีด้วยนะคะ ให้กำลังใจพี่นีด้วยนะคะ พี่นีอยากเป็น YouTube <laughs> อยากมีผู้ติดตามเยอะๆนะคะ เพราะพี่นีอายุเยอะแล้วนะคะ เหงานะคะ อยู่ต่างประเทศนะคะ เหงานะคะ เราก็จะจบ คลิปนี้ก่อนนะคะ ทุกคน บรรยากาศ นะคะ สวัสดีค่ะ ไว้งามๆนะคะ แต่พาอีลุงตุงนังนะคะ